ตกต่ำความไร้เสถียรภาพของเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็แนวคิดที่สามคือปัจจัย ครับ ก็มาพบกับอาจารย์พงษ์พันธ์ อำบรอีกครั้งหนึ่งครับในหน่วยที่ห้าเรื่องเศรษฐกิจและการเมืองไทยตั้งแต่มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่เก้าหน่วยหน่วยที่ห้าตัวนี้จะมีสามข้อนะครับก็คือหนึ่งปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมืองที่มีผลต่อการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่สองแล้วก็สองปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมืองที่มีผลต่อการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่สามถึงฉบับที่ห้าข้อสามจะมีเป็นปัจจัยเศรษฐกิจและการเมืองที่มีผลต่อการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่หกถึงฉบับที่เก้านะครับนั้นอาจารย์ก็จะกล่าวในภาพรวมเรื่องปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมืองที่มีผลต่อการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่หนึ่งถึงสองที่สำคัญก็คือสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปิดกว้างภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับโดยเฉพาะการจัดทำระเบียบเศรษฐกิจระหว่างประเทศและก็แนวทางทุนเสรีนิยมนะครับจากแนวคิดที่สองก็คือปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมืองที่มีอิทธิพลต่อการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่สามถึงฉบับที่ห้าอันที่สำคัญก็คือสภาพสังคมการเมืองไทยใน ระบอบประชาธิปไตยแบบครึ่งใบนะครับความผันผวนของระบบทุนนิยมโลกและก็อันประกอบไปด้วยปัญหาเงินเฟ้อนะครับและอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจตกต่ำความไร้เสถียรภาพของเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับแล้วก็แนวคิดที่สามคือปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมืองที่มีอิทธิพลต่อการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่หกถึงฉบับที่เก้าก็ที่สำคัญก็คือผลข้อตกลงพลาซ่าที่มีผลต่อการเคลื่อนย้ายเงินทุนระหว่างประเทศเข้าสู่เศรษฐกิจไทยนะครับการเปิดเสรีการเงินและก็วิกฤตทางเศรษฐกิจเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมืองที่มีผลต่อการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่หนึ่งถึงสองนะครับก็คือในช่วงภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเศรษฐกิจและสังคมไทยจะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับเนื่องจากการจัดระเบียบเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่เน้นการค้าและก็ลงทุนตามแนวทางทุนนิยมเสรีนะครับตลอดจนบทบาทของสงครามเวียดนามและก็การท่องเที่ยวที่มีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยเรานะครับดังนั้นสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปิดกว้างสถานการณ์เศรษฐกิจระหว่างประเทศเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงนะครับสหรัฐอเมริกาและก็กลุ่มประเทศสัมพันธมิตรเป็นผู้เป็นฝ่ายชนะสงครามนะครับสหรัฐอเมริกาก็มีบทบาทสำคัญใน ในทางเศรษฐกิจก็การเมืองของโลกนะครับไม่ใช่เพียงแต่เป็นผู้นำการพัฒนาเศรษฐกิจในระบบทุนนิยมหรือเสรีนิยมอย่างเดียวแล้วก็การจัดระเบียบเศรษฐกิจระหว่างประเทศภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้มีองค์กรต่างๆเกิดขึ้นเพื่อรองรับและก็สนับสนุนการขยายตัวทางการค้าการลงทุนและก็การเงินระหว่างประเทศนะครับแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาองค์กรเหล่านี้ที่สำคัญก็คือกองทุนเงินระหว่างประเทศและก็ธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและก็วิวัฒนาการหรือที่เรียกที่ที่เราเรียกกันว่าธนาคารโลกนะครับ World Bank นะฮะในสภาพการเมืองระบอบอมาตยาธิปไตยนะครับแม้ว่าการปฏิวัติพอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับมาเป็นการปกครองประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญแต่ถ้าว่าโครงสร้างทางการเมืองไม่ได้ไม่ได้กลายเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นเพียงการถ่ายโอนอำนาจทางการเมืองจากสถาบันพระมหากษัตริย์ไปสู่ชนชั้นปกครองใหม่อันประกอบไปด้วยข้าราชการพลเรือนและก็ทหารเป็นสำคัญนะครับสาเหตุที่สังคมการเมืองไทยมีลักษณะเป็นอมาตยาธิปไตยก็คือความอ่อนแอของพลังนอกระบบราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังนอกระบบราชการที่เป็นส่วนส่วนหนึ่งของรัฐเช่นสถาบันพระมหากษัตริย์และก็สถาบันนิติบัญญัตินะครับหรือพลังนอกราชการที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐเช่นกลุ่มผลประโยชน์ทางธุรกิจนักธุรกิจหรือชนชั้นต่างๆในสังคมเป็นต้นนะครับดังนั้นสภาพเศรษฐกิจและก็การเมืองไทยที่มีอิทธิพลต่อการวางแผนในฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่สองนี้นะครับคือการปฏิวัติยึดอำนาจของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในพอศสองพันห้าร้อยไม่เพียงแต่หันเหแนวทางการพัฒนาประเทศนะครับและยังนำไปสู่ระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมที่เอกชนมีบทบาทนำในการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยนะครับแต่ถ้าว่าก็ยังมีผลต่อการรวมศูนย์อำนาจทางการเมืองและก็การปกครองซึ่งก็มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจตามแผนพัฒนาฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่สองนี้นะครับเพราะรัฐบาลทหารในขณะนั้นสามารถที่จะกีดกันการรวมตัวของลูกจ้างกรรมกรแล้วก็การห้ามมีสหภาพแรงงานห้ามไม่ให้มีการหยุดงานเป็นต้นนะครับแนวคิดและวัตถุประสงค์ของแผนพัฒนาฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่สองจะเน้นบทบาทการลงทุนของภาคเอกชนโดยรัฐบาลที่ได้ดำเนินการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญก็เช่นถนนเขื่อนโรงไฟฟ้าหรือท่าเรือนะครับลักษณะของแผนพัฒนาการทางเศรษฐกิจและก็การเมืองไทยในช่วงพอศสองพันห้าร้อยสี่ถึงพอศสองพันห้าร้อยสิบห้าคือการพัฒนาเศรษฐกิจในระบบเปิดนะครับภายใต้การการเมืองระบบปิดนะครับภายใต้ระบบการเมืองนั้นการเมืองไทยยังอยู่ภายใต้ในระบบอมาตยาธิปไตยก็คือเป็นการปกครองโดยทหารนะครับและก็ข้าราชการที่เป็นสำคัญและหากมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็มีอยู่บ้างนะครับก็ต้องเป็นรัฐบาลที่อาศัยการสนับสนุนจากคณะทหารและก็ข้าราชการที่ประจำนะครับปัจจัยทางเศรษฐกิจและก็การเมืองที่มีผลต่อการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่ สามถึงห้า นะครับสภาพสังคมการเมืองไทยในระบอบประชาธิปไตยแบบครึ่งใบ ความผันผวนของระบบทุนนิยมโลกอันประกอบไปด้วยปัญหาเงินเฟ้อและก็อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจต่ำความไร้ไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับนั้นการเมืองแบบประชาธิปไตยครึ่งใบโดยเฉพาะภายหลังพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดคือสภาพการเมืองที่เกิดจากการประนีประนอมระหว่างอมาตยาธิปไตยกับพลังประชาธิปไตยนะครับส่งผลให้บทบาทของกลุ่มพลังนอกราชการอันประกอบไปด้วยพ่อค้านักธุรกิจพรรคการเมืองมีบทบาทร่วมกับกลุ่มข้าราชการผลักดันนโยบายสาธารณะและก็นโยบายเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับลักษณะสำคัญของระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบคือระบอบการเมืองและการปกครองที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการกำหนดนโยบายการพัฒนาประเทศมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันการกำหนดนโยบายการพัฒนาประเทศที่สำคัญโดยเฉพาะนโยบายด้านเศรษฐกิจก็ยังคงอยู่ในกลุ่มของของทหารและก็ข้าราชการพลเรือนประจำอยู่นะครับดังนั้นพัฒนาการทางการเมืองในช่วงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือภายใต้ระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบนี้ก็ได้มีส่วนสำคัญต่อความเข้มแข็งของสถาบันรัฐสภาเช่นกันนะครับพัฒนาการทางการเมืองดังกล่าวโดยเฉพาะในช่วงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อสังคมเศรษฐกิจและก็การเมืองไทยอย่างน้อยสองประการด้วยกันนะครับก็คือประการแรกบทบาทของกลุ่มพลังนอกราชการที่ประกอบไปด้วยพ่อค้านักธุรกิจหรือตัวแทนของพรรคการเมืองในรูปแบบของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกพรรคการเมืองก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันนโยบายต่างๆหรือมีส่วนร่วมในทางการเมืองมากมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประการที่สองความต่อเนื่องของการเมืองการปกครองของประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภาก็ส่งผลให้พรรคการเมืองมีอิทธิพลและก็ครอบงำรัฐสภามากยิ่งขึ้นนะครับเช่นประชาธิปัตย์กิจสังคมชาติไทยและก็ประชากรไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและนักธุรกิจจำนวนมากเป็นผู้สนับสนุนพรรคการเมืองนะครับรวมทั้งเป็นสมาชิกพรรคและให้เงินสนับสนุนพรรคด้วยในระยะแรกนักธุรกิจที่สนับสนุนพรรคการเมืองเหล่านี้มีฐานสำคัญอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับนะครับทีนี้อาจารย์จะกล่าวถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศและก็สภาพเศรษฐกิจภายในประเทศนะฮะสถานการณ์ในช่วงพศสองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่ที่สำคัญก็คือความผันผวนของระบบทุนนิยมนะครับส่งผลให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อและก็อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจตกต่ำนะฮะความไร้เสถียรภาพของระบบการเงินการค้าและก็การลงทุนระหว่างประเทศนะครับซึ่งปัญหาดังกล่าวก็ได้ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจภายในประเทศที่สำคัญก็คือปัญหาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศอัตราเงินเฟ้อระดับสูงแล้วก็อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจตกต่ำซึ่งซ้ำเติมปัญหาความยากจนและก็การกระจายรายได้มากขึ้นนะครับสถานการณ์เศรษฐกิจระหว่างประเทศในพศสองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สถานการณ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ไร้เสถียรภาพนะครับโดยเฉพาะในช่วงพศสองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนื่องจากการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยนับแต่แผนพัฒนาฉบับที่หนึ่งหรือในพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับได้พึ่งพาเศรษฐกิจระหว่างประเทศในระดับสูงทั้งในแง่การส่งออกแล้วก็การนำเข้าสินค้าและบริการตลอดจนพึ่งพาวัตถุดิบและก็เงินทุนจากต่างประเทศในระดับสูงส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เศรษฐกิจระหว่างประเทศที่มีผลต่อเศรษฐกิจไทยนะครับ